ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์วิจัยหัตถกรรมชุมชนพระบาทห้วยต้มนะคะ จะมีสินค้าเยอะแยะมากมาย ซึ่งจะเป็นสินค้างานหัตถกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ ที่คนในชุมชนเขาได้ผลิตขึ้นมาแล้วก็นำมาจำหน่ายที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ สินค้าที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สุดาคนสวยนะคะ ก็วันนี้เรามาเจอพี่สุดา เดี๋ยวให้พี่สุดานะคะ พาเราชมในส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้าที่อยู่ในศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แต่เชื่อเลยค่ะว่านักท่องเที่ยวที่เคยมาแล้วนะคะ ท่านจะต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอน ที่นี่มีสินค้าอะไรบ้างคะพี่สุดา
ก็หลักๆก็คือจะเป็นย่ามนะคะ แล้วก็เป็นชุดประจำเผ่าที่นี่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผ้าที่แปรรูปออกมาจากผ้า
ค่ะ เรามาดูย่ามนะคะ ย่าม โห มีหลากสีมากๆเลยนะคะ นี่ขนาดทั่วไป
ทอมือทั้งใบนะคะ
ทอมือด้วยนะคะ นี่คือเป็นงานมือนะคะ ที่เขาทอแบบกี่เอวเนาะบ้านเรานะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้ลายกะเหรี่ยงโบราณนะคะ
นี่เป็นลายกะเหรี่ยงโบราณ เขามีชื่อด้วยนะคะคุณผู้ชม แบบนี้เป็นลายกะเหรี่ยงโบราณนะคะ ที่เขานำมาปักไว้เนาะ เราจะสังเกตกว่าเราจะได้ย่ามหนึ่งใบนี่ใช้เวลา
ใช้เวลาเป็น 3 วันขึ้นไป
โอ้โห มากกว่า 3 วัน
แล้วแต่ลวดลายอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ เสื้ออันนี้
ถ้าเป็นเสื้อปกาเกอะญอนะคะ นี่ก็จะเป็นสีธรรมชาติ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเม็ดเดย
สีครามเนาะ ที่เราไปย้อมกัน ผ้าคราม
ค่ะ นี่ก็คือดั้งเดิม ปักมือ เย็บมือ ทอมือ
สวยมากเลยนะคะ ไหนเรา แบบนี้ถ้าเกิดว่าท่านชอบ เห็นไหมคะ งานมือทั้งนั้นเลย สวยมากๆเลย
1,900 เองนะคะ
1,900 เท่านั้นเองนะคะ 1,900 บาท ราคาไม่แพง อันนี้เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติ ตกสีไหมคะ
สีไม่ตกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าตกก็คือตกตามธรรมชาติอะค่ะ ก็คือยิ่งใส่ก็ยิ่งสวย
ยิ่งใส่ยิ่งสวย
ค่ะ
นะคะ
จะเป็นเอกลักษณ์ของมันไปอะ
อ้าว แบบนี้นะคะ เป็นผ้าย้อมคราม เป็นผ้าสีธรรมชาติเนาะ อันนี้สีธรรมชาติไหมคะ
อันนี้สีเคมี เพียงแต่ว่าเราประยุกต์อะค่ะ อันนี้ประยุกต์เป็นมีแขนเสื้อ เป็นเสื้อเย็บมือทั้งผืน
โอ้โห นี่เสื้อคลุมค่ะ อันนี้เสื้อคลุมสวยมากนะคะ
เสื้อคลุมเย็บมือ เย็บมือ ลายกะเหรี่ยงโบราณ
อันนี้ก็เป็นลายกะเหรี่ยงโบราณนะคะ
ผ้าทอของเราที่นี่มีหลากหลาย เพราะว่าชุมชนพระบาทห้วยต้มอะค่ะ เป็นกะเหรี่ยงที่ย้ายมาจากหลายๆ จังหวัด แล้วมารวบรวมกันอยู่ที่ห้วยต้มอะค่ะ ลวดลายก็เลยต้องแปลกออกมา แล้วก็เรามาผสมผสานอยู่ในผ้าผืนเดียวกัน
โอ้โหค่ะ
ค่ะ
อันนี้ของผู้ชาย อันนี้ไม่ใช่แบบชุดคลุมใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่อะค่ะ
<laughs> ตัวยาวมากเลย นี่ของผู้ชาย
ผู้ชายตัวใหญ่
ผู้ชายกับผู้หญิงนี่ต่างกันตรงไหนคะพี่สุดา
ต่างกันตรงที่ลวดลายอะค่ะ ผู้ชายก็คือง่ายๆ ไม่มีลายเยอะ แล้วก็จะมีปุ้ย มีลายข้างบนแค่ข้างล่างเฉยๆ เพื่อที่ว่าจะเด่นตรงหน้าอก แล้วก็จะมีถ่วงน้ำหนักอยู่ข้างล่าง กะเหรี่ยงทางตาก ทางสามงาวก็จะใส่แบบนี้
อ๋อ เนี่ยรู้ด้วยเนาะว่าเป็นกะเหรี่ยงจากที่ไหน
อันนี้มาจากทางอะไรนะ ทางเชียงใหม่อะค่ะ
ค่ะ
อะไรนะ
อมก๋อย
อมก๋อยทางโน้นน่ะ
อ๋อ จะใส่แบบนี้
ค่ะ ก็คือแต่ละที่มาไม่เหมือนกัน ถึงบอกว่าห้วยต้มอะมาจากหลายๆ ที่
โอ้ เป็นการอยู่รวมกันอย่างได้อย่างลงตัวนะคะ ศิลปะแต่ละที่ อันนี้ผู้ชายหมดเลย แต่บางตัวก็ไม่ได้มีปักอะไร มีลวดลายอะไร อันนี้ก็เป็นทอ
ทอมือ ทอสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติด้วย สีน่าจะสีเปลือกไม้ อันนี้ใช่ไหมคะ มาถึงอันนี้เป็น
อันนี้เป็นเสื้อคลุม เสื้อชุดที่แปรรูปจากผ้าเหมือนกัน เป็นย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็จริงๆ ดั้งเดิมจะเป็นลายผ้าห่มเนาะ
อ๋อ อันนี้คือลายผ้าห่ม
ค่ะ แต่ว่านี่เป็นผ้าฝ้ายแท้ เนื่องจากว่าเราจะไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้วค่ะ ผ้าห่มที่เป็นเราทอลายเนี้ยค่ะ ก็สามารถได้ขาย ก็เลยแปรรูปออกมาเป็น
อ๋อ แปลออกมาเป็นชุดสวยๆ แบบนี้ได้นะคะ เป็นประยุกต์ออกมาเนาะ สวยมากเลยนะคะ สวยมาก อันนี้ แบบนี้ปักมือ ลูกเดือย
ลูกเดือยค่ะ
ค่ะ ก็ไม่แพง พันเท่าไหร่ 1,200 เองค่ะ เนี่ยสวยมากๆ เลยนะคะ เป็นงานที่สวยมากๆ เลย ถ้าเราได้มาดูใกล้ๆ เขาจะเห็นว่าเป็นชิ้นงานที่ละเอียดมากๆ นะคะ ประณีต
ค่ะ
อ๋อ นี่ลายดั้งเดิม
กะเหรี่ยงอมก๋อย
อันนี้กะเหรี่ยงอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เขาจะใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สีสดมากเลยนะคะ แล้วผ้าหนาด้วย ใส่ได้กี่ชั้น
ชั้นเดียว
อ๋อ เหมือนกัน
เพราะว่าทอมือ แล้วก็เวลาทอมันจะแน่นนะคะ
อ๋อ ยังไม่ได้แต่งงานจะใส่แบบนี้
แต่ชุดยาว
เมื่อก่อนจะเป็นสีขาว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้จะมีประยุกต์ออกมา
ได้ทุกสี แล้วแต่ชอบ เพราะว่าฝ้ายหายาก หาง่ายแล้วค่ะ สมัยก่อนหายาก
อ๋อ
แล้วฝ้ายที่ปลูกเองจะเป็นประมาณนี้ด้วยอะค่ะ
แต่สังเกตดูเขาจะไม่มีกระเป๋า
ไม่มีกระเป๋า
เนาะ ไม่มีกระเป๋า จะเป็นแบบเสื้อที่แบบ
เพราะว่าปกาเกอะญอไปไหนก็คือจะพกย่ามอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ย่ามจะเป็นเอกลักษณ์ อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรคะ
ลายปัก ลายดอกกระเพาะตะกอพอค่ะ
ดอกตะกอพอ ค่ะ เป็นดอกของที่นี่เหรอคะ
ค่ะ ก็คือจะเป็นลายดอกทานตะวัน
ภาษาปกาเกอะญอ หรือดอกทานตะวันนั่นเอง
ค่ะ
สวยค่ะ 950 บาทนะคะ สนใจก็มาชมมาดูกันได้นะ ผ้าถุงลายกะเหรี่ยงโบราณ อันนี้เป็นสวมเลยใช่ไหมคะ สำเร็จแล้ว
อ๋อ ยังไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าเผื่อว่าลูกค้าจะไปตัดใส่เองบ้าง เพราะที่นี่เรายังไม่ชำนาญตัด
อ๋อ นี่คือเป็นผืนใหญ่แบบนี้ใช่ไหม ลองดูผืนนี้ อันไหนข้างบนข้างล่างคะ
นี่จะเป็นข้างบนค่ะ
อ๋อ นี่ข้างบน
ค่ะ
เป็นผืนใหญ่
ค่ะ
แบบนี้
ค่ะ
โอ้ สวย อันนี้เสื้อคลุม แปรรูป
ค่ะ
ไม่ร้อน ใส่แล้วไม่ร้อนด้วย สวยมาก เพราะว่าแต่ละชิ้นงานนี่จะมีเอกลักษณ์เป็นของเขาเอง
ใช่อะ
เพราะเป็นงานทำมือ
ใช่
ทั้งนั้นเลยเนาะ ไม่ใช้เครื่องจักรที่แบบว่าตีก็คือเขาก็ตีมือ
ใช่
นอกจากการเจียบางอย่างเราต้องใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยนะคะ
ค่ะ
มีแหวน อุ้ย มีสร้อยคอ
ค่ะ สร้อยคอก็มีหลายขนาดหลายแบบหลายอย่างนะคะ แล้วแต่ชอบ
ขอแอบเอามาดูสักเส้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แบบนี้นะคะ สวย อันนี้อยู่ที่ 4,200 บาทนะคะ ก็ใส่เป็นเครื่องประดับ แบบนี้ก็มีนะคะ สวย แล้วก็เลื่อนปรับสายได้ด้วย ตุ้มหูเหมือนกันนะคะ ที่ทำมาจากลวดลายต่างๆ ตามธรรมชาติที่เราเห็นกันเนาะ บางท่านอาจจะชอบเป็นดอกไม้ หรืออาจจะชอบเป็นแบบเรียบๆ ก็มี อันนี้เหมือนมะเฟืองเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นสร้อยลูกปัด
ค่ะ
สร้อยเงินนี่เขาก็ตีมาเองนะคะอุ้ย
ค่ะ
สวย สวยทั้งนั้นเลย เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน นี่ไง เม็ดเงิน
เม็ดเงินบริสุทธิ์อะค่ะ ที่เรามาหลอมมารีดมาทำกัน
เป็นแบบนี้นะคะ เม็ดเงินบริสุทธิ์ อ๋อ นี่เป็นย่ามโบราณเหรอคะ
ค่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้ ย่ามโบราณและทอยาก หายากแล้วค่ะ
อ๋อ ตอนนี้คือ
เหลือแต่ผู้สูงอายุที่ทำให้
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นที่ไหนแล้วเนาะ อย่างนี้ค่ะ
อันนั้นก็คือเห็นแล้วเมื่อกี้แค่ 250 วันนี้มันขึ้น 1,200 ยิ่งเก่ายิ่งมีราคา
อ๋อ ใช่ค่ะ ยิ่ง โอ้ย ยิ่ง
แต่นี่เป็นของใหม่นะคะ แต่แบบเก่า
ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้มาตัดเย็บติดกันนะคะ ทอทั้งผืน
อ๋อ ทอทั้งผืนเหมือนกันเหรอคะ ค่ะ อ้าว อันนี้เป็นเสื้อเหรอคะ
เสื้อทั้งผืนแล้วมาเย็บก้นเย็บทรง ก็คือออกมาเป็นกระเป๋าประมาณนี้ค่ะ จับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ และท่านที่สนใจจะเดินทางมาสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชุมชนปกาเกอะญอนะคะ ที่พระบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนแห่งนี้ ท่านสามารถเดินทางมาได้นะคะ ถ้าจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ ใช้ระยะทางประมาณ 115 กิโลเมตรนะคะ เดินทางผ่านอำเภอป่าซาง อำเภอบ้านโฮ่ง และอำเภอลี้ จากที่ว่าการอำเภอลี้ ใช้ระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะ โดยผ่านโรงพยาบาลลี้นะคะ หลังจากนั้นเราเลี้ยวขวาค่ะ ตรงมาเรื่อยๆ ค่ะ ท่านจะเจอชุมชนพระบาทห้วยต้มแห่งนี้นะคะ อย่างที่เราพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ยังสถานที่สำคัญต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะคะ พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยนะคะ ไปชิมอาหารมังสวิรัติ ตลอดจนถึงเรียนรู้นะคะ ในส่วนของแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำยอดฉัตรนะคะ การทอผ้า การแปรรูปผ้าต่างๆ ที่เราได้ลงพื้นที่แล้วพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องปกาเกอะญอที่นี่ค่ะ ท่านสามารถนะคะเดินทางมาได้นะคะ ท่านไหนที่สะดวกจะขับรถมาเองนะคะ ก็รถยนต์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะ เส้นทางสะดวกสบายมาจนถึงที่ชุมชนแห่งนี้นะคะ แล้วก็ภายในชุมชนก็สามารถที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวไปได้ทุกที่เช่นเดียวกันนะคะ ท่านสามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่งานส่งเสริมการท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย 053 092 879 วันนี้นะคะ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนาทรายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ นักท่องเที่ยวและท่านทุกท่านนะคะ ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมสำหรับชุมชนพระบาทห้วยต้ม ชุมชนศีลห้าแห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นชุมชนที่มีความศรัทธาอย่างเหนียวแน่นค่ะ